ธี่หยด สาม teaser trailer
พี่ยักษ์พี่คิดจะกลับไปเป็นทหารอีกหรือเปล่า
เอาจริงๆพี่ก็อยาก
ครอบครัวกลับมาปกติมีความสุข
กับผมพลทหารครับรายงานตัวครับ
แย้มคงดีใจเนาะ ที่เห็นเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาแล้วไง มันมาอีกแล้วอ่ะ อุ้ยฟัน มันมาเอาฟัน ภาคสองมันแดกฟันนี่หว่า รอบนี้มาเล่นน้องเล็กว่ะ โอ้โหเสียงร้องเหมือนอสูร
แย้มช่วยยี่ด้วยนะ
แย้มจะมาจริงเหรอ
ถ้าแย้มรู้ว่ายี่กำลังเดือดร้อนไม่ว่าอยู่ที่ไหนแย้มก็ต้องกลับมา
พุทโธ
น้องยี่
อย่า
น้องยี่โดนจับไป
บ่องสโนดเบียง
โอ้โหถึงขั้นใช้น้องแย้มช่วย
ผีที่นั่นผีชุมยิ่งกว่ายุงอีกทุกคนระวังตัวด้วย
ผีชุมยิ่งกว่ายุง แต่โดนพี่ยักษ์สอยว่ะ
มึงเป็นใคร
ผีเหมือนแม่มดเลยว่ะภาคเนี้ย ชี ยด น้องยี่เป็นผีไปแล้ว ภาคนี้จะเล่นปีพศสองห้าหนึ่งเก้าเว้ยด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีครับผมต่อจากภาคสองนะเรื่องราวเหมือนจะสงบสุขแต่ดูแล้วนี่ ผีมันกลับมาเล่นงานน้องยี่ว่ะน้องคนเล็กสุด แม่ผีมันมาเล่นน้องเล็กซะแล้วดูถ้าจะโดนจับตัวไปนะผมยังไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่าอ่านเรื่องย่ออะไรนะครับเหมือนจะต้องไปตะลุยป่าเพื่อตามหาว่ะเรียกว่าบ่องสโนดเบียงครับผมแล้วเราได้เห็นผีใน เรื่องนี้ด้วยภาคสามนี้ดูเหมือนผีจะน่ากลัวลดลงนะอารมณ์ยิ่งดูยิ่งเหมือนแม่มดยังไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้ยังเป็นแค่ teaser อยู่เหมือนเดิมนะ teaser ตัวสองเออแต่ตัวนี้ก็เหมือน trailer เหมือนกันจะว่าไปแล้วอ่ะผมชอบที่มีการแบบหมดหนทางนะเรียกวิญญาณน้องแย้ม ที่ตายไปแล้วมาใบ้ด้วยว่าน้องยี่โดนจับไปไหนพวกบรรดาผีชุดใหม่ในป่าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับผีชุดดำไหมวะหรือเป็นญาติกันหรืออะไรยังไงวะชีวิตต้องดำเนินไปต่อแม้จะสูญเสียคนในครอบครัวไปอย่างไม่มีวันหวนคืนทุกสิ่งที่เคยรู้ความน่ากลัวที่เคยสัมผัสอาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นมันว่าอย่างนี้นะอ่าหลายๆคนอาจจะได้ดูตัวอย่างนี้แล้วก่อนดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตผมเพิ่งได้ดูนะครับถือว่าน่าดูครับใครเข้ามาฟังคลิปฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับหมึกกรุบสามรสชาติใหม่นะครับซื้อกับผมเนี่ยผมจะปักตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับผมได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในการซื้อขายด้วยนะครับอุดหนุนช่วยกันได้นะครับรสชาติใหม่มีน้ำจิ้มงามีรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือครับแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ครับผมอร่อยทั้งสามรสชาติเลยนะครับฝากด้วยเลยกันนะจ๊ะ